กราบสวัสดีคนไทยที่พบกันไก่ไว้ในร้องตูดทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ZRZ TV วันนี้ก็จะมาทำภารกิจ ย่อๆทั้งเกมนะครับผมนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะ ลงที่ คา โอ้โหยึดขี้มาเป็นกองเลยยับขโมย เพราะว่าผมต้อง ไปฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันแบบ ยิงผมผมตายคือแบบ จบเลย โอ้ผมมีผู้สาว ผู้สาวเลย ไม่มีผู้สาวเลยครับพี่น้อง อุ้ย ผู้สาวหายไปไหนหมด โอ้โหผู้สาวไม่มีสักคน ผู้สาวไม่มีสักคนเลยเจอ ถ้าผมมีผู้สาวผมก็จะแบกเขาอืม กูสาวโปรโมชั่นกูสาวจะแบกโอ้ ใครที่ โชคดีนะครับก็ ก็เจอนะครับก็เจอผมนะ มีคน เยอะๆเยอะๆเยอะๆ วิ่งตามครับพี่น้องวิ่งตาม วิ่งตาม ปกป้องผู้สาว สอบร้อนจะเป็นงานพระอาจารย์ เอ้ยผู้สาว ผู้สาว ผู้สาวไม่เห็นเราเลย ผู้สาว ผู้สาวเห็นเราไหมเนี่ย ผู้สาว ผู้สาว เห็นอะไรเด็ด เอ๊ะได้ผู้สาวคนหนึ่งแล้วเราต้อง ปกป้องให้ดีที่สุดนะ เออวิ่งตามผู้สาวไปวิ่งตามผู้สาว เราวิ่งตามตัวผู้สาวไป เนี่ย ผู้สาวปืนนี้เอาไม่เอาแล้วผู้สาว ผู้สาวกระโดดลงไปเราก็กระโดดลงไปเราเป็นสุภาพบุรุษ ผู้สาว ผู้สาวเราตามไปด้วยผู้สาว ว่าแต่ผู้สาวอุ้ยคน เอ้ย ผู้สาวกูแตกหรือเปล่า ผู้สาวกูแตกหรือเปล่า เฮ้ยผู้สาวกูยังไม่แตก เฮ้ย โอ้โหผู้สาวกูยังไม่แตก เฮ้ย ผู้สาวผู้สาวยังไม่แตก โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาผู้สาวไปไหนผู้สาว เราจะวิ่งตามผู้สาว ว่าแต่ผู้สาวว่าจะอยู่ที่ใด ว่าผมจะรีบไปต่อยเมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวว่าจะอยู่ที่ใดก็กระซิบ ว่ารักใกล้ๆบาดใจบอก อายมา ว่าน้องสาวเจ้าเป็นคน ไม่คิดขาร้องแล้วไม่ร้องไม่เป็นเลย เจ้านั้นชื่ออะไรไอ้บอกกูสิ เฮ้ยน้องจะเข้ามาลองหา ว่าน้องสาว เออผู้สาวผู้สาวเราจะแบกผู้สาวเอง เราไม่มีปืนระยะไกลเลยผู้สาวมี ผู้สาว ผู้สาวมาลี ว่าแต่ผู้สาวบ้านอยู่ที่ใด ว่าผมจะรีบไปต่อ ให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาว โอ้ผู้สาวผู้สาวมีรถด้วย ผู้สาวบอกคืออ่ะ ผู้สาวผู้สาวผู้สาวลงดอยไปละ ภารกิจจะสำเร็จนะครับก็คือ ถ้า ก็มันไม่ได้เพื่อน เหมือนกันนี่ <laughs> เหมือนกัน นะครับก็คือ ภารกิจของผมก็คือทำให้คนที่ คนที่ถูกผมย่อๆนะครับต้องได้ที่หนึ่ง เก็บปะ ถึงแม้จะไม่ใช่หมด แรงก็ต่ำ thank you thank you thank you เออร่อนไปแล้ว โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกมากเลยนะอืม งงว่าจะฟังงง เออไปแล้วไปกับผู้สาวแล้ว เราจะแบกให้ผู้สาวได้ที่หนึ่ง เฮ้ยผู้สาวเจอคนมีคนข้างหน้าผู้สาว คนข้างหน้าเราจัดการเองผู้สาว โอ้โคตรแรกเลย ผู้สาวมันแหลก โอ้โคตรแรกเลย ไม่ไหวเลย ผู้สาวผู้สาวอย่าตายนะผู้สาว เฮ้ยผู้สาวแตก ไม่ โอ้โหผู้สาวกู ไม่
ได้โปรดให้น้องพิจารณาผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้องนาได้โปรดให้น้องพิจารณาผู้ชายคนนี้ด้วยนะที่ไม่เคยจะมีอะไรดีแต่ใจดวงนี้พี่ให้น้องนา
นะครับก็คือ ภารกิจของผมก็ เออ รอดไปแล้ว โอ้โอ้แหลก แหลก แหลกมากเลยนะอืม งงว่าจะฟังงง
พี่ก็อยากจะบอกกับน้องว่าพี่มีใจที่สองพี่สัญญาจะดูแลน้องพี่ไม่อยากเป็นตัวสำรองพี่จะทำให้น้องได้รู้ว่าพี่แม่งโคตร
แตก โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
I love you พี่ได้ยอมเป็นคนที่รู้รู้ใจน้องได้นะน้อง
เอาผู้สาวไปไหนผู้สาว เราจะตามผู้สาว ว่าแต่ผู้สาวว่าเธออยู่ที่ใด
พี่ อาจจะไม่ดี ไม่ได้หล่อได้รวยเรื่องเงินทองก็ไม่ค่อยมีแต่หลังจากเรื่องนี้พี่สัญญาจะดูแลน้อง
ว่าผมจะรีบไปไกล นะครับลาก่อนนะครับท่านผู้ชม
ให้เป็นอย่างดีเท่าที่เคยทำได้นะน้อง
เศร้าทำใจไม่ได้